ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ประเดิมสนามไวกว่าเอเดนอาซาเกร็ดน่าสนใจของเลนี่โยโรเชื่อว่าตอนนี้ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นว่าแมนยูจะประกาศเปิดตัวเลนี่โยโรเมื่อไหร่หลังมีกระแสข่าวว่าผ่านการตรวจร่างกายขั้นแรกแล้วเหลือเพียงเคลียร์กระบวนการบางอย่างเท่านั้นแม้ว่าจะเพิ่งมีอายุแค่ สิบแปด ปีแต่ชื่อของเลนี่โยโรถูกพูดถึงมานานพอตัวแล้วหลังจากเขาเป็นที่สนใจของทั้งแมนยูเรอัลมาดริดลิเวอร์พูลและปารีสแซงต์แชร์กแมงก่อนที่ตอนนี้แมนยูกำลังจะสมหวังซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงเกร็ดบางอย่างเกี่ยวกับเจ้าตัวสักหน่อย ชีวิตส่วนตัวโยโรเกิดในย่านแซงต์โมริสของกรุงปารีสแต่ที่จริงแล้วคุณพ่อของเขาเป็นคนไอวอรี่โคสต์ทำให้เขามีโอกาสที่จะเลือกเล่นให้ทีมชาติไอวอรี่โคสต์ชุดใหญ่ได้เหมือนกันหลังจากตอนนี้เจ้าตัวยังไม่เคยลงสนามให้ทีมชุดใหญ่ของทีมชาติฝรั่งเศสเลยแต่เขาก็ผ่านการเล่นให้ทีมเยาวชนของฝรั่งเศสมาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี สิบแปด ปี สิบเก้า ปี และ ยี่สิบเอ็ด ปีถึงแม้จะไม่มีใครรู้ว่าคุณพ่อของโยโรมีชื่อว่าอะไรแต่รายของคุณแม่นั้นมีการรู้กันแล้วว่าเธอชื่อฟลอร์บูนิสหลังจากลาวอกโดนอตสื่อของฝรั่งเศสเคยสัมภาษณ์เธอและเธอก็เคยพูดถึงลูกชายของตัวเองว่าเขาไม่เคยทำอะไรโง่ๆเลยเส้นทางสู่การเป็นนักเตะอาชีพโยโรเริ่มเล่นฟุตบอลตอนที่อายุได้ห้าขวบโดยเขาเล่นในระดับเยาวชนที่อัลฟอร์ทวิลในปี สองพันสิบเอ็ด และอยู่กับที่นั่นเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาลก่อนจะต้องย้ายตามครอบครัวไปอยู่ที่เมืองลิวแต่เขาก็ยังไม่ล้มเลิกความคิดที่จะเป็นนักเตะอาชีพจนเข้าไปฝึกฝีเท้ากับวิลเนิร์ฟดาสในปี สองพันสิบสอง แล้วจากนั้นจึงเข้าสู่อะคาเดมี่ของลิวในปี สองพันสิบสอง โยโรได้เซ็นสัญญาแบบนักเตะอาชีพฉบับแรกกับลิวเมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันยี่สิบสอง ภายหลังเขาเล่นได้โดดเด่นกับทีมสำรองและในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสอง เขาก็ได้ประเดิมสนามกับทีมชุดใหญ่ของลิวโดยเป็นการถูกเปลี่ยนลงสนามในฐานะตัวสำรองของเกมลีกเอิงนัดที่ต้นสกัดชนะนี้ สามต่อหนึ่ง ตอนนั้นโยโรมีอายุแค่ สิบหก ปี หก เดือนกับ หนึ่ง วันเท่านั้นส่งผลให้เขาขึ้นเป็นอันดับสองในชาร์ตนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ได้ลงเล่นให้กับลิวพร้อมกับเคียร์เอเดนอาซาหล่นไปอยู่ที่สามแทนโดยอันดับหนึ่งคือโจเอลเดแพเตอร์อองรีอดีตดาวเตะของลิวที่เคยอยู่กับทีมในระหว่างปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ถึง หนึ่งเก้าแปดสาม ไอดอลอย่างที่รู้กันดีว่าที่จริงแล้วโยโรชื่นชอบเรอัลมาดริดอย่างมากและเคยมุ่งมั่นที่จะย้ายไปอยู่กับที่นั่นให้ได้แต่สุดท้ายดัตในขณะนั้นก็ยังคงเต็มไปด้วยปริศนาบรรดาผู้บริหารของยูไนเต็ดได้ติดต่อไปยังผู้จัดการทีมมากโปรไฟล์หลายต่อหลายรายในขณะนั้นก่อนจะตัดสินใจมอบความไว้วางใจให้กับเทนฮากในการทำทีมต่อพร้อมเปิดใช้ออปชั่นขยายสัญญาของกุนซือรายนี้อีกหนึ่งปีอินส์อดีตกองกลางทีมปีศาจแดงเป็นหนึ่งในหลายๆคนที่คิดว่าเทนฮากสมควรได้รับการปฏิบัติที่ดีกว่านี้จากผู้บริหารของสโมสรตามรายงานของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์เขากล่าวว่าผมแปลกใจนะที่เอริค เทนฮากยังคงอยู่ในงานนี้ถ้าพูดตามตรงไม่ใช่เพราะผมไม่คิดว่าเขาควรจะอยู่ที่นั่นแต่เพียงเพราะว่าวิธีการที่แมนเต็ดดำเนินกระบวนการทั้งหมดหลังสิ้นสุดฤดูกาลที่แล้ว รู้ไหมดูกับที่พวกเขาพูดคุยกับผู้จัดการทีมคนอื่นๆสินั่นไม่ใช่เรื่องที่ดีหรอกนะกับวิธีการที่พวกเขาทำเห็นได้ชัดว่าพวกเขาแจ้งว่าจะมีการทบทวนผลงานหลังจบฤดูกาลที่นี่หากสโมสรบอกว่าจะมีการทบทวนนั่นหมายความว่าพวกเขาไม่พอใจกับผลการแข่งขันมากเกินไปทั้งในส่วนของผู้จัดการทีมและผลงานของ ผู้นำแฟนผีชมแม็กไกวร์ทักทายดาวรุ่งทุกคนขณะซ้อมแฮร์รี่แม็กไกวร์สร้างความประทับใจให้แฟนแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังแสดงออกอย่างมีคลาสในวันแรกของการซ้อมปรีซีซั่นแม็กไกวร์ไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมอุ่นเครื่องที่พบกับโรเซนบอร์กเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแต่เขาหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาซ้อมที่แคริงตันแล้วกองหลังทีมชาติอังกฤษได้เจอกับเหล่าเพื่อนร่วมทีมอีกครั้งและแฟนๆก็ได้เห็นการแสดงความเป็นผู้นำจากอดีตกัปตันทีมของพวกเขา เขายังคงซ้อมเรียกความฟิตเป็นรายบุคคลในขณะฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อแต่ในระหว่างนั้นก็ได้เข้าไปทักทายเหล่าผองเพื่อนรวมถึงการจับมือแข้งอะคาเดมี่ทุกคน แน่นอนว่ามันสร้างความประทับใจให้แฟนบอลแมนยูไนเต็ดในโลกออนไลน์ไม่น้อยบ้างก็บอกว่าแม็กไกวร์ไม่สมควรโดนริบปลอกแขนกัปตันทีมเลยบางกลุ่มก็ยกย่องคลาสความเป็นผู้นำของดาวเตะวัยสามสิบเอ็ดหยุดแมนยูกับดิวเลนี่โยโรเสี่ยงไหมขอขอบคุณบทความจากบอบู เรื่องการเสริมทัพของแมนยูมีอยู่ว่า หนึ่ง หากไม่มีอะไรผิดพลาดเช่นตัวร่างกายไม่ผ่านหรือถูกเรอัลมาดริดแอบส่งหน่วยเฉพาะกิจมาลักพาตัวไป เลนี่โยโรกำลังจะเป็นผู้เล่นคนใหม่ของแมนยูโดยถือเป็นผู้เล่นคนที่สองที่เลื้อยตูดมาสวมเครื่องแบบปีศาจแดงต่อจากโจชัว เซิร์กเซ่ สอง ค่าตัวประมาณ สี่สิบสอง ล้านปอนด์บวก add-on อีกประมาณ สิบ ล้านปอนด์โดยจะเซ็นสัญญากับซาตานจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ถือว่าราคาไม่รุนแรงจนน่าเกลียดเกินไปแถมไม่ต้องรอ สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้ว สี่สิบแปด ชั่วโมงอีกเหมือนแต่ก่อน สาม ปรากำลังดาวรุ่งผู้นี้เพิ่งมีอายุแค่ สิบแปด ขวบเท่านั้นเอง ลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของลีลในลีกเอิงได้เพียง สอง ฤดูกาล นอกจากนี้ยังไม่เคยถูกเรียกไปติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่ ถามว่าเสี่ยงไหม อืมนะ เอาเป็นว่าช่วงหลังทีมแมวซุ่มดูเด็กอ้อๆและทีมปั้นดาวรุ่งของแมนยูมักไม่ค่อยพลาดนะ ยกตัวอย่างอเลฮันโด การ์นาโชกับคอบบี้ไมนู สี่ เลนี่โยโรจัดเป็นผู้เล่นรูปร่างสูงยาวเข่าดี หน้าโน้มคอกระเด้า สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร น่าจะรับมือกับลูกกลางอากาศได้ไม่แพ้แฮร์รี่แม็กไกวร์ นอกจากนี้ยังเป็นเซนเตอร์แบ็กสมัยใหม่ที่มีความคล่องแคล่ว และออกบอลยาวได้แม่นยำ อาศัยการอ่านเกมแล้วชิงจังหวะสกัด ดูไม่เก้งก้างสักเท่าไหร่ หมายเหตุอันนี้เท่าที่ไล่ดูจากใน YouTube นะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ห้าจรัสแบรนด์เวดนี่ใครวะ ได้ข่าวว่าตั้งค่าตัวตั้ง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ โบนัสแทร็กอย่าหยุดค่ะ อย่าหยุด พวกเราต้องการมัดไทเดลิกอีกคน ส่วนจะจัดทีมอย่างไรเดี๋ยวเอริค เทน ฮากเขาจัดการเองนั่นแหละ น้อยไปผีปัดเจ้าสัวยื่นซื้อแม็กโทมิเนเดลี่เมลรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปฏิเสธข้อเสนอจากฟูแล่มเพื่อขอซื้อสกอตแม็กโทมิเนเป็นที่เรียบร้อยเป็นที่เข้าใจกันว่าข้อเสนอของฟูแล่มนั้นน้อยกว่า สามสิบ ล้านปอนด์ที่ปีศาจแดงเคยปฏิเสธจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดเมื่อปีที่แล้วแม็กโทมิเนซึ่งได้รับความสนใจจากกาลาตาสรายด้วยนั้นเหลือสัญญาเหลืออีกเพียงปีเดียวเท่านั้นแต่แมนยูไนเต็ดมีออปชั่นขยายออกไปได้อีก สิบสอง เดือนดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นผู้เล่นคนแรกที่มีส่วนร่วมในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่กลับมาฝึกซ้อมปรีซีซั่นกับสโมสรเมื่อวันพุธที่ผ่านมาและมีลุ้นลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องนัดสองที่จะพบกับกลาสโกว์เรนเจอร์ในเมอร์เรฟิลด์วันเสาร์นี้ ขณะเดียวกันมีรายงานเพิ่มเติมว่าเวสต์แฮมกำลังพิจารณายื่นข้อเสนอ สิบห้า ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัววานบิสซาก้า ฟูลแบ็กวัย ยี่สิบหก ปีย้ายมาจากคริสตัลพาเลซด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ในปี สองพันสิบเก้า แต่ตอนนี้เหลือสัญญาอีกปีเดียวเช่นกันหลังจากแมนยูไนเต็ดเปิดใช้เงื่อนไขขยายสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า วานบิสซาก้าซึ่งได้รับความสนใจจากกาลาตาสรายด้วยนั้นเป็นตัวเลือกรองจากดิโก้ดาโลในตำแหน่งแบ็คขวา แมนยูไนเต็ดพร้อมรับฟังข้อเสนอปล่อยแข้งส่วนใหญ่เพื่อระดมทุนซื้อนักเตะใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเฉพาะตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับและแบ็คขวาดังนั้นแม็กโทมิเนและวานบิสซาก้าจึงเป็นผู้เล่นที่อาจถูกปล่อยออกไปหากได้ราคาที่ถูกใจ ไลฟ์โค้ชบาตันหนุนกรีนวูดกู้อาชีพที่ โอ เอ็ม โจอี้บาตันอดีตกองกลางโอลิมปิกมาร์เซย์ออกโรงเชียร์ให้เมสันกรีนวูดแข้งจอมอื้อฉาวไปพิสูจน์คุณค่าของตัวเองยังสตาร์ทเวโลโดมเชื่อหากสามารถกลับตัวกลับใจได้จะช่วย โอ เอ็ม ฟื้นจากสถานะยักษ์หลับ แมนยูไนเต็ดต้นสกัดของกรีนวูดยอมรับเงื่อนไขที่มาร์เซย์ขอซื้อตัวด้วยมูลค่า ยี่สิบสาม ล้านปอนด์เงินเพิ่มเติมตามเงื่อนไขผลงานและความสำเร็จอีก สามจุดสี่ ล้านปอนด์และส่วนแบ่งในการขายออกในอนาคต สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลานี้กองหน้าวัย ยี่สิบสอง ปีเดินทางถึงแคว้นโพวองส์เป็นที่เรียบร้อยเพื่อเตรียมตรวจร่างกายก่อนจะชูเครื่องแบบ โอ เอ็ม อย่างเป็นทางการ แม้จะมีกระแสดราม่าต่อต้านเมสันอย่างรุนแรงจากแฟนบอลมาร์เซย์และนายกเทศมนตรีท้องถิ่นเหตุเพราะดาวยิงผู้ดีมีประวัติฉาวซ้อมแฟนสาวเลือดตกยางออก แต่ทางบาตันฐานะแข้งทรงอย่างแบดเช่นกันเชื่อว่าคนเราชั่วเคยมีดีเคยผ่านขอแค่คุณกลับตัวกลับใจได้สร้างผลงานบนสนามทุกอย่างในอดีตจะเป็นบทเรียนสอนใจไม่กลับไปผิดซ้ำมันคือการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมไอเด็กนั่นคู่ควรได้โอกาสใช้มันกู้เส้นทางอาชีพตัวเองทวิตผ่านบัญชี X แอท โจอี้ เซเว่น บาตัน เราทุกคนต่างเคยทำผิดพลาดไม่มีใครสมบูรณ์แบบ เอาจริงๆทีมช่างกฤษสมควรได้แชมป์ยูโรหากมีเจ้าหนี้ในทีมเขาเป็นผู้เล่นชั้นดีไม่ต่างจากขุมกำลังชุดยูโร สองพันยี่สิบสี่ คนอื่นๆซึ่งด้วยพฤติกรรมและผลกระทบที่ตามมาจากสาธารณะส่งผลอย่างมากต่อผลงานของหมอนั่นการได้ไปเล่นทีมกลางตารางของลาลิก้าสเปนก็พอช่วยให้เข้าที่เข้าทาง ผมหวังให้เมสันและครอบครัวของเขาได้พบความราบรื่นเจริญรุ่งเรืองเมื่อไปหากินทางตอนใต้ของฝรั่งเศสเปิดโอกาสให้ได้ใช้ชีวิตคนหนุ่มสาวและหวังว่าเขาจะสามารถได้โอกาสชดเชยเรื่องที่เคยผิดพลาด ส่วนตัวทราบว่าแฟนบอลมาร์เซย์รักสโมสรแห่งนี้บอกเลยว่าเด็กนี่คือผู้เล่นคุณภาพเหมือนแข้งอังกฤษคนอื่นๆที่เคยสวมเครื่องแบบทีมก่อนหน้านั้น โดยแรงสนับสนุนอันยอดเยี่ยมจากพวกคุณเขาจะทำให้ลีกเอิงฝรั่งเศสร้อนเป็นไฟไอเด็กนี่ของดีเชื่อผมสิ หากคุณหนุนหลังเขาจะช่วยให้ โอ แอม กลับมายิ่งใหญ่ไหนยังมีโค้ชชั้นยอดอย่างโรเบโตเดแซบีบุญหล่นทับที่ได้กรีนวูด มาร์เซมีอุ่นเครื่องสุดสัปดาห์นี้พบนีม ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมแต่กรีนวูดคงยังไม่มีส่วนร่วมอย่างเร็วคือพบตูลง ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ